แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ พวกเขาอยู่ที่สถานีตำรวจ และฉันจะต้องไปสถานีตำรวจอีกรอบ ลู่หลาน เธอช่วยดูแลเขาอยู่ที่นี่ ฉันกับป่ายเจิงจะไปสถานีตำรวจก่อนนะ โอเค เมื่อกี้คู่เหลียงป้อนโจ๊กให้นายแล้วใช่ไหม ความสัมพันธ์ของเธอสองคนไปไวดีจังเลยนะ คุณกับป่ายเจิงมาด้วยกันตั้งแต่เช้าขนาดนี้ไม่ทราบคุณสองคนมีความสัมพันธ์อะไรกันล่ะครับ เอ๊ะ คุณกู้ครับ ทางเราได้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้ว พวกเขาเป็นฝ่ายก่อความวุ่นวายและทำร้ายร่างกาย ถ้าคุณต้องการเอาความสามารถฟ้องร้องด้วยกันกระบวนการทางกฎหมายได้ และถ้าหากต้องการเจรจายอมความก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากพวกเขาได้เช่นกัน คุณตำรวจคะทำไมไม่จับนางคนนี้ล่ะคะ มันก็ทำผิดเหมือนกันนะ พวกคุณทำร้ายร่างกายผู้อื่น ยังจะมีเหตุผลอะไรได้อีกเหรอ ถ้าฉันฟ้องร้องการเจรจาทำร้ายผู้อื่นแบบนั้น จะต้องถูกตัดสินจำคุกไม่ต่ำกว่า3 ปีแน่นอน ถึงแม้ว่า3 ปีมันจะไม่ได้นานมาก แต่มันก็คงจะมากพอให้พวกคุณได้คิดทบทวนตัวเองแล้วล่ะ แกไม่ต้องมาขู่ฉัน แกมีสิทธิ์อะไรมาตัดสิน แกคิดว่ากฎหมายเป็นของแกคนเดียวหรือไง แต่มันก็ไม่ได้เป็นของคุณเหมือนกันนี่ ทีแรกฉันแค่ต้องการให้โจอย่าออกมายืนยันความจริง ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องอะไรเขาเลยนะ แต่พวกคุณเองต่างหากที่พยายามทำให้เรื่องมันวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ ผลลัพธ์เนี่ยพวกคุณก็แบกรับมันเองก็แล้วกันนะ จะเอายังไงถึงจะยอมปล่อยลูกสาวฉัน เรื่องที่ลูกสาวของคุณทำมันทำให้คนคนหนึ่งต้องกดดันจนแทบจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะเอายังไง แต่ลูกสาวคุณต่างหากที่จะเอายังไง ถ้าเขาไม่ยอมรับผิดคุณในฐานะพ่อแม่ก็รับผิดชอบแทนไปแล้วกันนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าโจเหยาจะเลือดเย็นได้สักแค่ไหนกันเชียว ไปเจอเรากลับกันเถอะ กู้เหลียงเธอมีสิทธิ์อะไรมาทำกับพ่อแม่ฉันแบบนี้ พวกท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิด ถ้าเธอจะเอาเรื่องก็มาที่ฉันนี่ ฉันเอาเรื่องเธอแน่และเรื่องของพ่อกับแม่เธอฉันก็จะไม่ปล่อยไปง่ายๆเหมือนกัน เธอจะเอาไงกันแน่ เธอทำร้ายครอบครัวฉันขนาดนี้ เพื่อหลินซินหานเนี่ยนะ เธอไม่ได้ทำลายเพียงแค่หลินซิงหาน แต่เธอยังเป็นต้นเหตุให้คนที่สำคัญที่สุดของฉันบาดเจ็บด้วย อีก7 วันฉันจะไปจากที่นี่ ถ้าเธอยังคิดไม่ได้ว่าควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ฉันจัดการให้เธอด้วยตัวฉันเอง7 วันผ่านไป เธอมาที่นี่ทำไมตอนนี้คิดได้แล้วเหรอ ประธานคู่คะ ฉันขอร้องเธอนะคะ คุณปล่อยพ่อกับแม่ฉันไปเถอะนะคะ ฉันถูกคู่เฟิร์นเหยียนหลอกใช้ เขาบอกว่า ขอแค่ฉันดึงหลินซินหาลงมาได้ เขาก็จะให้ฉันกลับไปทำงานที่เจบันเทิงเหมือนเดิม เธอเชื่อที่เขาพูดกันเหรอเนี่ย ถ้าเขาให้เธอล้านหนึ่งเพื่อให้เธอไปตาย เธอก็จะไปใช่ไหมเนี่ย คุณลูกคะ ฉันไม่ได้เจตนาจริงๆนะคะ ได้โปรดเถอะนะคะ ช่วยพูดกับประธานกู้ให้ฉันหน่อยเถอะนะ ขอแค่ปล่อยพ่อกับแม่ฉันไป ฉันจะสารภาพความจริงทุกอย่างค่ะ ถ้างั้นเธอก็พูดความจริงออกมาให้พวกฉันฟังก่อนสิ ที คุณป๋าย นี่คุณจะทำอะไรคะ ฟุบ เอ๊ะ ประธานกู้ได้โปรดปล่อยพ่อกับแม่ฉันไปเถอะนะคะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ เมื่อพวกฉันไปจากที่นี่ ข้อความในเสียงบันทึกเนี้ยก็จะกลายเป็นว่าพวกฉันใช้พ่อแม่เธอเป็นตัวประกัน บังคับให้เธอเป็นพยานให้หลินซิงหาน เธอต้องการให้พวกฉันเสียหน้าต่อผู้คนอย่างถึงที่สุดสินะ ประธานกู้ทั้งหมดเนี่ยคุณเป็นคนบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้นะคะ ไม่มีใครบังคับเธอทั้งนั้น เธอเลือกทางเดินตั้งแต่แรกแล้ว และตอนนี้เธอก็ได้ลากพ่อกับแม่ของเธอเข้ามาเดินไปกับเธอด้วย เธอหุบปากซะนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอไล่ฉันออก ฉันก็จะไม่กลับบ้านเกิดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ด้วย โอ๊ย ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย สารภาพเรื่องของหลินซินหานออกมาให้ชัดเจน ไม่งั้นฉันจะทำตามกระบวนการตามกฎหมาย เอาผิดพ่อกับแม่ของเธอ ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา เธอในตอนนี้รู้ดีว่ากู้เฟินเหยียนช่วยพ่อแม่เธอไม่ได้ นอกจากเธอจะเชื่อฟังคำสั่งของฉันแล้ว เธอไม่มีทางเลือกอื่น ฉันตกลง ประธานกู้คะ หลินซิงหานฆ่าตัวตายค่ะ แต่โชคดีที่มีคนไปเห็นเขาก่อน ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ พรุ่งนี้9 โมงเช้ากู้เฟินเหยียนจะทำการแถลงข่าวประกาศต่อสื่อมวลชนว่าหลินซิงหานก๊อปปี้ผลงานค่ะ ฉันกำลังกลับไปแล้วจะจัดการเอกสารข้อมูลของหลินซิงหานให้เรียบร้อย แล้วไปส่งที่บ้านฉันนะ ส่วนเรื่องอื่นๆน่ะฉันจัดการเอง เธอช่วยดูแลหลินซิงหานให้ดีก็พอแล้ว หลินซิงหานคัดลอกผลงานที่ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยของเซี่ยหลิงทำให้เซี่ยหลิงเสื่อมเสียชื่อเสียงและผลประโยชน์อย่างมหาศาล ดังนั้นบริษัทเราดำเนินคดีตามกฎหมายกับหลินซิงหานอย่างถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านถามคำถามได้ค่ะ ทางเราจะตอบด้วยความจริงทุกประการเลยล่ะค่ะ ชื่อเสียงของคุณไม่ค่อยจะเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ การที่หลินซิงหานคัดลอกผลงานของคุณจนโด่งดัง ขนาดนี้แล้วมันมีผลกระทบต่อคุณด้วยเหรอครับ ผมไม่คิดว่าเพลงของผมจะถูกเผยแพร่ด้วยวิธีก๊อปปี้ง่ายๆแบบนี้ ซึ่งมันเป็นการล้ำเส้นของผมอย่างมาก ดังนั้นผมจะไม่ยอมปล่อยคนที่ก๊อปปี้ผลงานของผมให้ลอยนวลไปได้แน่นอนครับ พูดไม่ผิดจริงๆ นี่มันกล้ามางั้นเหรอ เซี่ยหลิง นี่เป็นหมายเรียกจากศาล ฉันนำมาส่งให้คุณด้วยตัวเองเลยนะ ประธานกู้คุณหมายความว่าอย่างไงเหรอครับ คุณใส่ร้ายว่าหลินซิงหานคัดลอกผลงาน ฉันก็ฟ้องร้องคุณยังไงล่ะ เซี่ยหลิงใส่ร้ายหลินซิงหานน่ะเหรอ ถ้างั้นเรื่องที่หลินซิงหานก๊อปปี้ผลงานมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะสิ ประธานกู้คุณบอกว่าเซี่ยหลิงใส่ร้าย แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะคะ ฉันมีหลักฐานยืนยันว่าเซี่ยหลิงโกหก ฉันคือเทียนจิงเหวิน อดีตผู้จัดการของหลินซินหานตอนยังทำงานอยู่ที่บริษัทเจบันเทิงนะคะ และเนี่ยเป็นเอกสารสำเนาเพลงทั้งหมดของหลินซินหาน และสำเนานี้มีเพียงแค่ฉบับเดียวเท่านั้น ไม่มีทางไปอยู่ในมือของใครในเจบันเทิงได้อีกแน่นอนค่ะ กู้เฟินเหยียนเป็นคนสั่งให้ฉันไปขโมยต้นฉบับเพลงที่เขียนด้วยมือมาจากเทียนจิงเหวินมา และฉันก็ได้บันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วย โจหยาวเธอกล้าแบล็กเมลฉันเหรอ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วเซี่ยหลิงยังไม่ได้พูดความจริงออกมาอย่างนั้นเหรอ ประธานคู่ใจผมพูดอะไรล่ะครับนั่นมันเพลงของผม ผมเป็นคนเขียนเองกับมือ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆสินะ เสี่ยวลู่เอาของเข้ามาได้ มาแล้วนะคะ นี่เป็นรายชื่อนักแต่งเพลงทั้งหมดที่คุณเคยหามา เพลงของคุณพวกเขาเป็นคนแต่งทั้งนั้น คุณยังกล้าพูดหรือว่าคุณเป็นคนแต่งเพลงนี้อีกงั้นเหรอ ผมผิดไปแล้วครับ ผมยอมรับคนพวกนี้เป็นคนที่ผมจ้างมาจริง ผมใส่ร้ายหลินซินหานเขาไม่ได้ก๊อปปี้ครับ ประธานคู่ครับ ให้อภัยผมเถอะนะครับ ผมขอโทษ เรื่องนี้ผมจัดการเอง เรื่องไร้สาระแบบเนี้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริงๆ เรื่องนี้ผมจะเป็นคนจัดการเองนะครับ ประธานคู่เรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของทางบริษัท ผมจะตรวจสอบให้ชัดเจน และจะชดใช้ให้คุณอย่างแน่นอน ถ้างั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณประธานเจียงด้วยนะคะ การแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของเจบันเทิงในวันนี้เป็นการแถลงข่าวถึงก่อนหน้านี้ที่หลินซินหานก๊อปปี้ผลงานของศิลปินเซี่ยหลิงว่าเป็นเรื่องที่เซี่ยหลิงโกหกบริษัท เป็นเหตุให้บริษัทเข้าใจผิดหลินซินหานซึ่งบริษัทได้ทำการยกเลิกสัญญาการร่วมงานกับเซี่ยหลิงเรียบร้อยแล้วและทางบริษัทก็ขอทำการขอโทษหลินซินหานอย่างเป็นทางการผ่านสื่อด้วย ต้นฉบับเถียนเหวินจิ้งให้ฉันนำมาให้เธอนะ เสี่ยวลู่จัดการเรื่องให้หลินซินหานออกจากโรงพยาบาลด้วยนะอยู่มาตั้งครึ่งเดือนแล้วถึงเวลาที่ควรจะออกจากโรงพยาบาลได้สักที ค่ะฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยละค่ะ ไปแผนกผู้ป่วยนอกให้หมอดูแลบาดแผลที่หน้าอกของนายสักหน่อยนะ แผลผมหายแล้วไม่ต้องไปดูแล้วล่ะ ไม่ได้ต้องไปนะ คุณเธอจะไปไหนเฮ้ รอไปก่อนเถอะก็ได้ คุณหมอคะเมื่อ8 วันที่แล้วหน้าอกของเขาได้รับบาดเจ็บวันนี้ก็เลยอยากมาตรวจดูสักหน่อยนะคะ ปลดเสื้อออกนะคะ ยังนั่งทื่ออยู่ทำไมล่ะถอดเสื้อสิอย่าลีลาให้มันไวๆหน่อยสิ แน่ใจเหรอ พ่อหนุ่มไม่ต้องห่วงนะหมออายุปูนนี้แล้วไม่เต้ห่างให้แฟนของเธอหึงหรอกจ้า แผลไม่ใหญ่สมานปิดกันพอดีทานอาหารอ่อนๆนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะค่ะ สาวน้อยอย่าลืมนะต้องให้แฟนหนุ่มของหนูทานอาหารอ่อนๆแล้วก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกกำลังกายหักโหมไปนะจ๊ะ <coughs> กลับกันเถอะค่ะ อ้ายอะไรเนี่ยการออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปเป็นการแนะนำเรื่องอะไรหรือเปล่าเอ้ย คุณเธอเป็นอะไรไปทำไมถึงหน้าแดงขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเปล่าๆไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกโดนบูบวับจริงๆนั่นแหละ ไม่จริงเธอสองคนไปทำอะไรมาบอกมาซะดีๆนะฉันพาเขาไปติดตามอาการบาดเจ็บมานะสิจะไปทำอะไรได้เล่า ติดตามอาการหมอผู้ชายหรือหมอผู้หญิงละจ๊ะผู้หญิง นี่จะกล้าคุณหมอผู้หญิงตรวจเขางั้นเหรอไม่กลัวเขาจะแต้หางคนของเธอหรือไง เธอหยุดพูดได้หรือยังเนี่ยถือว่าไปนะเธอก็อยู่ด้วยกันกับเขามานานแล้วนะเธอรู้เปล่าว่าเขาน่ะมีซิกแพคกี่ก้อนนะ ก็บอกมาสิว่าเคยเห็นไหมมีกี่ก้อนนะ8นะโอ้ย คุณบอกมาตรงๆเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณซื้อของเยอะแยะขนาดนี้ไปทำไมเนี่ย ฉลองตรุษจีนไง ของที่ต้องใช้ในวันตรุษจีนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ2-3 วันมาเนี้ยคุณซื้อของเยอะจนตู้เย็นไม่มีที่จะใส่แล้วนะ คุณจะกลับบ้านเหรอ จะกลับไปนานแค่ไหน กลับไปเมื่อไหร่ แล้วจะกลับมาตอนไหนเนี่ย คุณไม่อยากให้ผมไปเหรอ อะไรใคร ใครไม่อยากให้คุณไป ฉันก็แค่เป็นห่วงว่าจะไม่มีใครทำกับข้าวฉันทานแค่นั้นแหละ ในสายตาของคุณเห็นผมเป็นแค่พ่อครัวใช่ไหม ก็ประมาณนั้นละมั้ง งั้นคุณก็กลับไปกับผมด้วยดีไหม ทำไมฉันต้องกลับไปกับคุณด้วยล่ะ คุณจะกลับบ้านแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ไปพบกับพ่อแม่ของผมไง ออกรถได้แล้ว คุณจะกลับบ้านไม่นานแค่ไหนนะ ยังไม่แน่ใจเลยอาจจะ1 สัปดาห์หรือบางทีก็อาจจะ1 เดือนละมั้ง อ๋อ <laughs> ทำไมเหรอ ไม่อยากให้ผมไปเหรอ เปล่านี่ จะยังไม่ยอมรับอีกเหรอ เขาบอกไปแล้วไงว่าเปล่าไง ถ้าคุณพูดผมจะไม่กลับก็ได้นะ คุณกลับไปเถอะ วันตรุษจีนเป็นวันรวมตัวของครอบครัว ถ้าคุณไม่กลับไปแล้วมันจะเป็นวันตรุษจีนได้ยังไงกันล่ะ เธอจะลองตรุษจีนคนเดียวมาตลอด เธอไร้พ่อแม่ และนอกจากลูกหลานกับไปเจิงแล้ว เธอก็ไม่มีใครอีกเลย คุณสบายใจได้นะ ผมจะรีบกลับมาแน่นอน พอแล้วพอแล้วไปทำกับข้าวได้แล้ว ฉันหิวนะครับ เอ๊ะ